同学们大家好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับต่อในบทที่ 7 นะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับการบอกวันเวลาไปแล้วนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อได้สั่งให้พวกเราทำงานโยงเส้นใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครยังไม่ส่งงานโยงเส้นของเราซื้อนะครับ ให้ทำในรูปภาพที่เราซื้อส่งให้เลยนะครับ รูปภาพของเราซื้อเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมที่เราซื้อส่งให้ ให้พวกเราแก้ไขในโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ส่งลงมาในอัลบั้มของแต่ละห้องนะครับ ที่พวกเราอยู่นะครับ เราซื้อได้สร้างอัลบั้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คืออัลบั้มการบ้านภาษาจีนนะครับ ก็ให้ส่งเข้ามาให้เรียบร้อยเนาะโอเคนะครับ ในวันนี้เราจะไปพูดถึงบทที่ 7 นะครับ บทที่ 7ครับโอเคนะครับ เรามาดูในบทที่ 7 บทที่ 7 พูดถึง今天比昨天热多了今天比昨天热多了ไม่รู้ว่าพวกเราเคยเรียนรูปไวยากรณ์นี้มาหรือเปล่า A 比 B 怎么样怎么样 A กับ B เปรียบเทียบกันแล้ว ใครเป็นยังไงกันแน่นะครับ อย่างเช่น今天比昨天วันนี้กับเมื่อวานนี้热多了ร้อนมากกว่านะวันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานมากเลยนะครับ ภาษาจีนพูดว่า今天比昨天热多了所以我们这一课นะบทนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกสภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูคำศัพท์ของเรานะครับ ดูในบรรทัดแรกก่อนคำแรกฉิงเทียน ตัว Q ออกเสียงชอช้างชอชิงฉิงเทียน แปลว่าวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันที่มีแดด วันที่ท้องฟ้าแจ่มใส เราเรียกว่าฉิงเทียนฉิงเทียน ตรงกันข้ามนะครับ ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มใช่ไหมครับ ครึ้ม มืดครึ้มเนาะ ภาษาจีนพูดว่าอินเทียนอินเทียนนะครับ ในคำที่สองนะอินเทียนอ่ะเดี๋ยวเราซื้อเขียนคำแรกนะครับ อ่านว่าฉิงเทียนชอฉิงนะครับฉิงเทียนคำต่อมาอินเทียนอินเทียนนะครับ แปลว่าวันที่ฟ้ามืดครึ้มแล้ว <coughs> พวกเราจดลงในสมุดหนังสือด้วยนะครับ เดี๋ยวลืมฉิงเทียนยินเทียนคำต่อไปครับ下雨下雨เอ้ย下雨下雨มองไม่ชัดเนาะเดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยน นิดหนึ่ง เปลี่ยนให้เป็น ไทยสารบัญดีไหม ไทยสารบัญ โอเคไทยสารบัญขนาด สั้นห้าวโอเคกำลังพอดีเลยโอเคนะครับ เปลี่ยนเป็นไทยสารบัญ โอเคเอา ชัดเจนนะครับ เอา มา下雨下雨แปลว่าฝนตก下แปลว่าตกนะครับเราจะเห็นว่าตัวอักษรของมันชี้ลงด้านล่างใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันตกจากข้างบนลงข้างล่าง下下下雨雨แปลว่าฝนนะครับ下雨แปลว่าฝนตก คำต่อมา下雪下雪คำนี้ออกเสียงยากนิดนึง下雪雪แปลว่าหิมะนะครับประเทศไทยไม่มีเนาะไม่มีหิมะคำนี้เราอาจจะได้พูดน้อยนะครับแต่ว่า下雨นะได้เจอแน่นอนนะครับประเทศไทย下雨下得很大นะครับ ประเทศไทยเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ下雨下雨下雪หิมะตก บรรทัดแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ晴天阴天下雨下雪เอา บรรทัดต่อมาครับ ลมพัดลมภาษาจีนคือเฟิง โฟเอิงเฟิงนะครับ คำว่าพัดคือ กวา กวา เฟิงนะครับ กวาเฟิง ลมพัด今天风很大风很大ลมแรงมากๆเลยนะครับ风很大กวาเฟิงกวาเฟิงลมพัดนะครับ คำต่อมาหนาว หนาวภาษาจีนคือ 冷冷很冷หนาวมากๆ老师觉得很冷老师รู้สึกหนาวมากๆนะครับ很冷คำต่อไปนะครับออกเสียงว่า热热热ไม่ใช่เยอะนะครับแต่ว่าให้เราม้วนลิ้นนะครับม้วนลิ้นปลายลิ้นแตะเพดานออกเสียงว่าเรื่อเนื่องจากคำนี้ในภาษาไทยไม่มีเราซื้อไม่รู้จะเขียนยังไงนะครับเขียนใกล้เคียงที่สุดเรื่อเรื่อนะครับ很热天气很热วันนี้อากาศร้อนมาก今天天气很热很热热热นะ แปลว่าร้อน冷แปลว่าหนาวนะครับ คำต่อไป เกา เกาแปลว่าสูง นะครับ ถ้าต่ำคือ ตี ตี ในนี้เขาเอาอุณหภูมิมาเปรียบเทียบใช่ไหมครับ温度แปลว่าอุณหภูมิ温度很高อุณหภูมิสูงมากๆโควิดหรือเปล่านะครับ温度很高ถ้า温度很低แสดงว่า冷温度很低觉得冷ถ้าอุณหภูมิต่ำนะเราจะรู้สึกหนาวใช่ไหมครับถ้า温度很高我们觉得热啊热แปลว่าร้อนนะครับ ครั้งต่อไปเย็นสบายนะครับไม่หนาวไม่ร้อนเนาะภาษาจีนพูดว่าเหลียง快เหลียง快นะครับเหลียง快แปลว่า อากาศเย็นสบายดีโอเคนะครับเราซื้อทบทวนบรรทัดที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับ刮风刮风冷热冷热高低高低凉快凉快ได้ดูคำศัพท์อีก3คำครับ เมื่อกี้ไม่หนาวไม่ร้อนใช่ไหมครับทีนี้รู้สึกอบอุ่นใช่ไหมครับอบอุ่นเพราะว่าเวลาหนาวแล้วเราอยู่ ใกล้ไฟนะครับเรามีผ้าห่มเราใส่เสื้อหนาเรารู้สึกอบอุ่นใช่ไหมครับภาษาจีนออกเสียงว่าหนวนฮัวหนวนฮัวหนวนฮัว คำหลังเสียงเบานะครับหนวนฮัว เรา是觉得暖和เรา是รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะครับ หนวนฮัว เอาคำต่อไป ร่มเมื่อกี้เราจำคำว่าฝนตกได้ไหมครับฝนตกคือ下雨下雨ร่มเอาไว้กันฝนใช่ไหมครับร่มกันฝนก็คือ雨伞雨伞雨伞แปลว่าร่มนะครับ คำต่อมานะครับคำสุดท้าย ไม่ใช่ร่มแล้วแต่เป็นเสื้อเสื้อกันฝนนะครับออกเสียงว่า雨衣雨衣衣แปลว่าเสื้อนะครับ ออกเสียงเหมือนกันกับ e 2 3นี่แหละนะครับ e แต่ว่าเขียนคนละแบบนะครับ 雨衣เสื้อกันฝนโอเคสามคำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ暖和暖和雨伞雨伞雨衣雨衣เอา โอเคนะครับ晴天ท้องฟ้าปลอดโปร่ง阴天ฟ้าครึ้ม下雨ฝนตก下雪หิมะตก刮风ลมพัด冷หนาว 热ร้อน高สูง低ต่ำ凉快เย็นสบาย暖和暖和อบอุ่น雨伞雨伞ร่ม雨衣雨衣เสื้อกันฝน โอเคนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูแบบฝึกหัดของเราสิครับ แบบฝึกหัดของเรานะครับเราซื้อ ให้พวกเราส่งนะครับ ไม่รู้ว่าหลายคนทำหรือยังนะครับ หลายคนคงยังไม่ทำนะครับเราซื้อเชื่อว่าหลายคนยังไม่ทำฉะนั้นเรามาลองดูซิว่าคนที่ทำแล้วเนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง พร้อมๆกันนะครับ
1月31号，最低3度，很冷。
เอ๊ะเขาบอกว่า1月31号最低很冷ไปที่ไหนครับ ไปที่ไหน น่าจะ อันนี้นะครับ很冷หนาวมาก最低3度คือข้อนี้นะครับเราลองดูพินยิน最低3度โอเคคือข้อนี้นะครับ最低3度很冷ฟังต่อนะครับ
4月18号，最高15度，不冷也不热。
เอ๊ะ最高15度不冷也不热15องศาใช่ไหมครับไม่ร้อนไม่หนาวไม่ร้อน คือข้อนี้นะครับ ก็คือ4月18ในข้อที่2นะครับ4月18ต่อนะครับ
6月1号，下雨，很冷。
เอ๊ะ
9
6月1号下雨很冷ตรงข้ามกันเลยนะครับ6月6月1号6月1号โอเค ฟังต่อนะครับ
月1号，晴天，最高28度。
เห็นไหมครับ晴天最高28度ก็คือ9月1号ใช่ไหมครับ9月1号ข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับวันที่10เดือน10
10月10号，最高24度，
24 度刮风刮风เห็นไหมครับลงท้าย刮风แสดงว่าวันที่10เดือน10น่าจะอยู่ข้อนี้นะครับวันที่10เดือน10เอาแสดงว่าข้อสุดท้าย
刮风。
ก็ต้องเป็นข้อนี้แล้วแหละนะครับ12月22号วันที่ 22 เดือน 12 นะครับ ใช่หรือเปล่า
12月22号，最高0 度，
最高0 度下雪非常冷เห็นไหมครับ
下雪，非常冷。
ฉะนั้นไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยถ้าใครยังไม่ได้โยง เราซื้อเฉลยแล้ววันนี้ให้รีบโยงแล้วรีบส่งการบ้านเราซื้อนะครับจะได้มีคะแนนเหมือนกับเพื่อนนะครับอีกครั้งนะครับ9月1号晴天最高28度นะครับ อันนี้1月31号最低3度很冷อันนี้6月1号下雨很冷12月22号最高0度下雪非常冷4月18度最高15度ขอโทษ4月18号วันที่ 18 นะครับ ไม่ใช่18度18号最高15度สูงที่สุด 15 องศา不冷也不热แล้วก็สุดท้าย10月10号最高24度刮风ใครยังไม่โยงโยงให้เรียบร้อยแล้วส่งเราซื้อนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราซื้อแค่จะสอนคำศัพท์ แค่สอนคำศัพท์นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ晴天ท้องฟ้าปลอดโปร่ง阴天ฟ้าครึ้ม下雨ฝนตก下雪หิมะตก刮风ลมพัด冷หนาว热ร้อน高สูง低ต่ำ凉快เย็นสบาย暖和อบอุ่น雨伞ร่ม雨衣เสื้อกันฝนนะครับ เดี๋ยวในคาบต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงบทสนทนาในประโยคนี้แล้วก็คาบหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับ เราซื้อจะบอกแนวข้อสอบนะครับ เราซื้อจะบอกแนวข้อสอบที่พวกเราจะทำในกลางภาคที่จะถึงนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครพลาดแสดงว่าอาจจะสอบไม่ได้นะครับ อาจจะได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ตั้งใจเข้ามาเรียนวิชาของเราซื้อโอเค เจอกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ谢谢大家再见拜拜。